ฮัลโหล ฮัลโหล number four
เฮ้ย อยู่ในวงนี่หว่า
ใช่ไง
สบายเลย สบายเลยทีนี้พี่ร่อนร่อน
สบายจริงไหม
สบาย ดูด้วยมีใครขับรถไปด้วยเปล่า อ้าวเลี้ยวทำไม ลมมันตี ลมมันแรง ร่มมันแกว่ง งั้นยกเลิก เอาแหนบเสียบ
ไอ้สัส
ยิม
เกมเมอร์มันใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์
อะไรนะ
โอ้โหมาให้เด็กคุณเว้ยไม่ให้ปืนนะพี่
ไม่ปืน
เอาคูณไปปาหัวมันเลยเจอศัตรู
เออ เจ้าคุณอะไรแปดก็มี
โอ้โห
หกก็มี
อืม
สี่ก็มี
นี่
เออเจ้าคุณอะไร มา
ของบอกเลยว่าของฟู
ได้ ของฟูแต่ผมยังไม่มีปืนเลยฮะได้เด็กคุณ
<laughs>
หาไหมล่ะ
อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
ต้องด่าแอดมินละ
เกเซีย AMG มันก็มีพี่เอาอีกไหมเล่นอีกไหม
มา
เอาอะไร SMG เหรอ
ใช่เก็บเสียง SMG
ใช่ครับเกเซีย AMG อ้าวผมแบ่งทุกคนนะ
เอาจริงเหรอ
จริงเนี่ยผมได้มาหมดแล้วนะได้ครบด้วย
หมายถึงคนที่จะเล่นนะเอาจริงเหรอ
เอา
อ้าวไม่รู้ว่า <laughs> ถามก่อนเลยไงถามก่อนว่าจะเล่นไหม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเก็บเสียง SMG
เยอะเนี่ยอยู่กับผมเนี่ย
เอาแล้ว
โอเค
เนี่ยเอา
จะลูกกาวล้วนอีกแล้วเหรอ
ไม่ถึงกับล้วน ไม่ เอาอะไรอีกวะเอาราคา 75นัดก็พอ
เอาเอา เอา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 มาเนี่ยพี่
โอ้โห
อะ
เอา
อะไร
จะเอาอะไรอยากได้อะไรอ่ะ
อ๋อคูณหกเค
เอา
สวย
เออเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาได้ละพอละ
อ่าโอเคท้าย M4 อ่ะ
ใช่โอ้ใช่
ได้ยัง
ยัง
เยอะอยู่กับผมเนี่ยไม่เอาอ่ะ
เอา <laughs> เอาสิแต่มีก็เอาอ่ะ
นี่มา เอานี่เอาผมให้เลยอ่ะ
โดด
<laughs>
โดดไป
มีทุกอย่าง
ยกเว้นปืน
มีทุกอย่าง
<laughs> เดี๋ยว
ผมได้ปืนแล้วผมได้ปืนแล้ว
อ๋อได้แล้วนะ
ได้แล้วครับ แต่ว่าได้ปืนฮะแต่กระสุนไม่มี
ฮะ
เรารีบฟาร์มแล้วก็ดูรอบๆด้วยนะเพราะว่าจุดนี้มัน ชอบมีคนเข้ามาเพราะมันยังอยู่ในวง
เฮ้ยอยากเอาไอ้นี่ไปดักอีกจัง
ดักถนนนะ
ไอ้รถหนาม รถหนามมาไปดักที่ถนน
มันไม่มีใครผ่านได้เลยตรงแถวเนี้ย
<laughs> วิ่งมารถยางแตกสี่ล้อ เหวอ
มันเคยมีคนโดนแล้วไง เราก็นั่งดูอยู่ฮาเลยนะ
คนโดนนี่ก็น่าจะขับรถเหมือนกับผมแหละมั้ง
ยังไง
<laughs> อย่าบอกว่าเราโดนเนาะ
ไม่รู้อันนั้นไม่รู้
ไม่เคยโดนใช่ไหม
เคยโดนประจำอ่ะ
<laughs> โดนดักยาง
ขับรถอยู่ดีๆอะไรมันปัดไอ้อะไรอะไรมันดัดอยู่ ยามแตะทั้งสองล้อ
เฮ้
โอ้
ย วง
วงนี้ก็
เปลี่ยนทิศแล้วเว้ย
อืม
ไม่ไกลเท่าไหร่
วงมาแล้วนะ
ไปแล้วนะ
ไป
ปักอะดรีนาลีนไปเลย
วิ่งใช่ไหม
มีรถไหม
รถเหรอตรงนี้ไม่เห็น แต่ตรงนู้นน่าจะมี
เอาไอ้เหี้ย ขนาดเจอคนพอดีเลย
อย่าเพิ่งไปสอยมัน
สอยแล้ว
อืม
เรียบร้อย เอาให้โดนดิ
มันวิ่งหนีคนเดียวด้วยมา
วงที่เท่าไหร่วะเนี่ยทำไมมันลงเร็วจัง
สองไง วงที่สองอะ
วงสามดิวงสามเปล่าวงสามแล้ว
โอ้แต่รถอยู่ เออเออวงสามแล้ว
เพราะวงแรกเราอยู่ในวงวงสองเราอยู่ขอบวงนี่วงสาม
สามแล้ว
อ๋อนี่วงสามโอเคเดี๋ยววิ่งไปเอารถก่อน ได้รถยังเดีย
ได้แล้วพี่เดี๋ยวผมไปรับโซย
โอเค กำลังตามหลังไป
โอเค
ผมขับรถมา
โอ้ยมอไซค์ที่ไหนกระโดดยกล้อมา
อืม
นั่นแหละไอ้
บีบแตรทักทายไปแล้ว
ข้างหน้ามีนะข้างหน้ามีเตียงนะ
เหรอ
เฮ้ย
นั่นน่ะยิงอยู่นั่นน่ะ
ออกขวาเลยขวาหน่อยขวาหน่อย บ้านนี้น่าจะมีหรือเปล่า
ขวาก็มีพี่ขวาก็มีอยู่ในบ้านเนี้ย
เหรอ
เนี่ยในบ้านเนี้ย
โอ้ โหแม่งเต็มเลย
ในบ้านเราเนี่ย ตรงเบอร์สี่อะน่าจะปลอดภัยนะ
โอเค
ไปเลยไปหาเรือสี่เลย
อืม
พาตีนไปฝากเบอร์สี่
เอาตีนไปฝากมัน
โอ้โหแล้วมึงอยู่โอ้โหมึงมันอยู่ในห้องน้ำ
ความปลอดภัยของมึงอยู่ตรงไหน
มันจะไม่ปลอดภัยได้ไงห้องน้ำเนี่ย โอ้โหคนเต็มเลยคนเต็มเลยพี่ คนเต็มเลย คนเยอะเลย
เข้ามาหิวก่อน นึกว่าจะปลอดภัยไอ้เบอร์สี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนมาแล้วเนี่ย วิ่งมาแล้วพี่
ตรงไหนข้างหลังเหรอ
ตรงม้าผมอะม้าผมอะสีน้ำเงินอะพี่
โอเคเห็นละเบอร์สี่กำลังยิง เฮ้ยมีรถมามีรถมาระวังด้วยจากล่างเนิน30โอเคไม่ได้มาหาเราโอเคเดี๋ยวละ โดน ใหญ่ เกือบไปละเกือบไปละเกือบยิงเพื่อนละ ไปขึ้นรถไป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 ดีกว่า
ไปเถอะ
ไป
ไปคันเดียวกันไปคันเดียวกันไปคันเดียวกัน
ไป
เงียบโอเค อ้าวเพื่อนไปคันโน้นเหรอ
มันกำลังกินยาอยู่เลย
น้ำมัน โอเคน้ำมันไม่ค่อยมีนะคันนี้แต่ไปเถอะโอ้โหจุดเล่นแทบจะไม่มี
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
ห้องน้ำนี้น่าจะมีคน
นี่นี่นี่ในห้องน้ำน่ะมีคน
นั่นไง ปาระเบิดอัดเข้าไปข้างในเลย
โอ้โห
<laughs> ตายหมดตายหมดตายหมด
เออ
เออ กูก็จะหมดแล้ว
เออ
กูก็จะหมดแล้ว
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
โอ้โห
อ้าย
เหี้ยแล้วโดดมาทำไมกูใช้ขาวะดีนะยิงโดนมัน
ดีนะปาระเบิดอัดเข้าไปในห้องน้ำทัน
เห็นรถมา
ไว้ อยากร่วงรถหรือไงล่ะ วิ่ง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 ทิ้งรถเลยวิ่งวิ่ง เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ขวาหมอบอยู่
เห็นแล้วพี่
มาร์คส้มแถวๆนั้นแหละนั่นแหละ โอ้ยวงอยู่กับเราสบายแล้ว นี่ผมปาระเบิดฆ่าตัวตายแล้วปล่อยให้ทุกคนเล่นกันก็ได้แล้วเนี่ย
เก็บไปหนึ่งคน เดี๋ยวอย่ามาอย่ามาอย่ามา
เพื่อนน็อก
อยู่ตรงไหน
อีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหนนี่
เพื่อนน็อก เพื่อนน็อก อยากไปดึงนะแต่ว่า เอาไงดี
นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละ
เอาเฟดไหมล่ะเอาเฟดไหมล่ะ
เอ้ยไม่ทัน
เอาป่ะ
ไม่ทันไม่ทันละ เพื่อนโดนเคาะจากข้างล่างอ่ะ
ใช่ ถึงบอกว่าอย่ามาไง
หินหินหินเจอแล้วเจอแล้วหิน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 ก้อนนี้หินก้อนนี้หินก้อนนี้มักส้มมักส้ม
โอเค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 เดี๋ยวไปนึงแต่ผมหาที่ก่อน หาที่หลบภัยนิดนึง
โอ้
<laughs> โอ้ย
สายสายอีกแล้ว
โอ้โหเหี้ย
หึ
ผมยิงมักส้มยิงมักส้ม ยังมีรถอีกเหรอ
ไอสัตว์เอาไปตัวหนึ่งเอาไปตัวหนึ่งสิ
ดึงได้ไหมพี่
ไม่ได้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 มันคิดแล้ว3-1ไม่ไหวหรอก
เหลือ2-2อ่ะ
ตรงกูอ่ะเหลือ2-2นั่นแหละอยู่ข้างล่างเลยสองตัว
ข้างล่างเหรอ
ไหน
ใช่ข้างล่างตรงที่กูตายอ่ะตรงที่กูตายวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนั่นแหละระเบิดควันมาแล้วไปที่ต้นไม้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง
นั่นแหละสิงต้นไม้ไว้สิงต้นไม้ไว้
อ๋อค่ะค่ะ
อยู่
โอเค เป็นระเบิดควันออกมาละ
อยู่ อันนี้ไว้ดีกว่า
นั่นแหละไปเล่นที่รถกับไอ้นั่นเลยนั่นแหละ เล่นตรงนั้นเลย
เจอละ เออ
นั่นน่ะข้างบนเลย
อ้าว
มันหมอบยิงมันนิ่งกว่า
เอา
นี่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 
เว้ยแม่งมันปาระเบิดมาพี่
มาหมอบยิงหมอบยิงมันนิ่งกว่าผมไง
อ่า
เหี้ยแล้วมันเฟดด้วย
ไม่โดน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 
โอ้โห โอ้ย
โอ้แม่ง
อีสอง อีสอง